แห่ยินดีรักครั้งใหม่ของดาราสาวดัง แต่อุ๊ยโฟกัสนิ้วนางข้างซ้าย เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานาน ระหว่างแพทณปภาและแฟนหนุ่มรุ่นน้องนอกวงการ พีชานนท์ ซึ่งแม้ว่าทั้งคู่จะอายุห่างกันถึง สิบสี่ ปี แต่ก็ต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าเหมาะสมกันเอามากๆ อยู่ด้วยกันด้วยความรักความเข้าใจและซัพพอร์ตซึ่งกันและกันในทุกๆเรื่อง และล่าสุดนี้เองสาวแพทก็ได้โพสต์อินสตาแกรมเผยภาพที่หวานใจนั้นได้จับมือแล้วก็มีแหวนเพชรที่นิ้วนางข้างซ้ายเม็ดใหญ่อลังการมาก ซึ่งก็ทำเอาคนบันเทิงและก็แฟนคลับหลายคนแห่กดไลค์และคอมเมนต์แสดงความยินดีกับรักครั้งนี้ และนอกจากนี้สาวแพทก็ยังได้เผยภาพสุดเซ็กซี่ให้ได้ชมกันอีกด้วย ชีวิตของเธอจะแฮปปี้งานปัง รักรุ่งขนาดไหนมาชมพร้อมๆกันเลย ทางทีมข่าวขอแสดงความยินดีกับคุณแพทด้วยนะคะขอให้ทั้งคู่มีความสุขแบบนี้ตลอดไปเลยค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ